ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนโหลดตัวรัน F อัปเดตนะครับ ทุกคนผมเคยสอนไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ทุกคนสอนหาคีย์ด้วยนะครับ ก็ไปดูในคลิปนั้นเอานะครับ ให้อันนี้คือทุกคนไม่ต้องทำตามผมนะครับ แล้วผมจะเอาลิงก์ให้นะครับ แต่ว่าให้ทุกคนให้ทุกคนแม่นี้ครับ ทุกคนชื่อช่องเขานะครับทุกคน อันนี้ชื่อช่องเขาเองนะครับใครมองทันก็ได้ครับ นี่อันนี้คือผมสอนนะครับทุกคนเพราะว่าครับตอนผมจะเอา Script ผมต้องทำอย่างนี้แหละครับ แล้วทุกคนก็กดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมาตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนก็กดโหลดไปเลยนะครับทุกคนแล้วผมจะทิ้งลิงก์ Script ให้นะครับ อันนี้คือก็ไม่ได้มารีวิว Script นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็จะมารีวิว Script ตัวใหม่นะครับ Script ไม่หาคีย์นะครับ ทุกคนไม่รู้นะครับ ไม่หาคีย์หรือหาคีย์นะครับ เพราะว่าผมไปหาคีย์มาแล้วนะครับ โอเคไปบุย